โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DolarZun Channel นะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนการลง mod ROV นะ โอเค ก่อนที่เราจะไปลง mod นะครับสำหรับใครที่ ใช้ Android 11 ขึ้นไปนะครับผม Android 11 ขึ้นไป มันจะไม่เปิดให้ใช้งานโฟลเดอร์ Data นะครับผม ให้เราไปเปิดใช้งานก่อนที่จะลง mod นะครับโอเค ก็ให้เรากดไปที่แอป ของเราเลยนะครับแอปลง mod ของเราเลย แล้วก็เข้าไปที่ Android นะครับผม Android แล้วก็ไฟล์ Data นะ โอเค มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมให้เราไปกดไปที่ ตกลงนะครับ โอเค และให้เราดู คำข้างล่างนะครับคำว่าไซส์โฟลเดอร์นี้นะครับผม โอเค กดเข้าไปเลย แล้วก็กดอนุญาต ปึ๊บโอเค เราก็จะเห็นว่ามี โฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์นะครับผม แล้วก็รวมทั้งไฟล์ ROV ของเราด้วย โอเค ถ้าใครที่Android 10 ลงมานะครับผมแล้วก็ข้ามขั้นตอนเมื่อกี้ไปนะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มลงกันเลย แล้วก็ขั้นแรกเข้าไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดของเรานะครับ โอเคกดเข้าไปเลย โอเค เราก็จะเจอ ไฟล์ mod ของเรานะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับแตะไฟล์นะครับแตะไปหนึ่งครั้งนะครับแตะไปที่ ไฟล์หนึ่งครั้งนะ แตะไป แล้วก็ กด แยกไฟล์ไว้ที่นี้นะครับผม กดไป โอเค เราก็จะได้ โฟลเดอร์แบบนี้นะครับ mod Anduin นะครับ ก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง โอเค เราจะเจอโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่าไฟล์นะครับให้เรากดค้างนะ แล้วก็กดคัดลอก จากนั้นนะครับกดย้อนกลับนะครับหรือจะกดที่ สองขีดตรงนี้นะครับสองขีดนี้ กดย้อนไปโอเค ให้เราเข้าไปที่Android นี่นะครับ Android นี่ก็ Data กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนหา โฟลเดอร์เกมของเรานะครับไฟล์เกมของเรานี่ com.garena.game.kgth นะครับผมกดเข้าไป ปึ๊บ และหลังจากนั้นครับให้เรากดวางนะครับสังเกตที่ มุมขวาล่างนะครับ สีเขียวๆนะครับ เข้าไปหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นแบบนี้นะครับให้เรา จิ้มไปที่ นำไปใช้กับไฟล์ทั้งหมดนะครับคลิกไป แล้วก็กดแทนที่ ปึ๊บ โอเค แค่นี้นะครับสำหรับการลง mod ก็ไม่ได้ยากอะไร โอเค ต่อมานะครับสำหรับ การลบ mod นะครับ ถ้าเราเข้าไปที่ตั้งค่าเกมนะครับ แล้วก็ทั่วไป แล้วก็เราจะสังเกตเห็นว่า คำว่าฟื้นคืนค่าเดิมนะครับ กดไปเลย ปึ๊บ แล้วก็กดยืนยัน โอเค ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการ ลบไฟล์ mod ของเราออกนะครับ โอเคครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการลง mod และก็ลบ mod นะครับ โอเค แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อ โอเค บ๊ายบาย
Gió phất phơ rơi nhẹ làm rơi cánh hồng đào, ríu rít chim non truyền cành cây đó ồn ào. Ngồi hong tóc bên hiên nhà, chàng nhìn mây trắng bay xa mờ, tuyệt vời trong bức tranh xuân nhà tình cha cha cha.